จะเป็นไปได้ยังไงว่าจะไม่ตาย วันที่คุณปู่เสื่องเสียชีวิต พวกเราทุกคนเห็นกับตาตัวเอง ถ้าหากว่าเขายังไม่ตาย ทำไมถึงยังไม่ฟื้นจนถึงตอนนี้ล่ะ ใช่ มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ ถ้าให้ฉันพูดควรไล่เขาออกไป จะได้ไม่รบกวนความสงบของคุณปู่จริงไหม ใช่ ถ้าไม่เชื่อล่ะก็ เราเปิดลงดูก็รู้แล้ว เปิดลงสิ เปิดลง ทำไมแกยังไม่รีบไล่นางนั่นออกไปอีก ท่านปู่ของแกเพิ่งจะเสียไปนะ แกจะปล่อยให้ผู้หญิงบ้าคนนี้หยามเกียรติท่านอย่างนั้นเหรอ นี่แกยังกล้าพูดเรื่องเปิดลงออกมาอีกเหรอ นี่มันลบหลู่กันชัดๆ เห็นที่คุณคงไม่กลัวเวรกรรมสินะ อย่าไปเสียเวลาพูดกับนางเลย รื่อลิ่วจับนางโยนออกไป คุณผู้หญิง คุณปู่ของดิฉันเพิ่งจากไป กรุณาอย่าเอาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมาล้อเล่น ดิฉันไม่ได้ล้อเล่น ผมช่วยเขาได้